สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนะครับหุ้นดาวโจนส์เช้านะครับหุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่ 1 เมษายน 2566 นะครับ หุ้นและยุงเข้ามา ขออภัยนะครับขอโทษด้วยนะ ที่จะตบให้ตายตายหรือเปล่า ไม่ตายก็เงาละ ครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับสำหรับหุ้นดาวโจนส์เช้านี้จะมี ออกตี 3:05 น.นะครับของทุกวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์หยุดนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะใครที่ยังไม่กดติดตามจะได้ทำยอดเร็วๆนะ ทำยอดให้ครบ 100,000 ผู้ติดตามเร็วๆขึ้นแล้วก็จะได้รับโล่จากช่อง YouTube นะครับสาธุ กลัว <laughs> กลัวเดสมอเล่ก่อน <laughs> ใจอยากได้ก่อนที่จะ ค่อยหลับตาประมาณนี้นะครับ อยากให้ได้ครบไวๆนะครับอยากได้โล่นะครับเป็นความภูมิใจในชีวิต จะได้อ้าง ว่าทำ YouTube ได้โล่จาก YouTube ด้วยประมาณนี้นะครับแต่ก็ผ่านอุปสรรคไปเยอะแยะนะ ต้องฝ่าฟันอุปสรรคเยอะแยะมากมายเลย เป็นความรู้เป็นบทเรียนเป็นสิ่งที่เราไม่รู้แต่ก็ต้องรู้นะครับ กฎกติกาของ YouTube อ่ะใครท้อแท้ก็หยุดพักกลางทางก็มี เรามาถึงจุดนี้แล้วเรามองไปข้างหลัง เห็นคนที่เขาท้อแท้ก็เยอะแยะเห็นที่คนที่เขาขยันก็มากมายเลยคนที่สำเร็จก็มีมากคนที่ อะไรอะไรอย่างนี้ก็หลายๆอย่างแหละประมาณนี้ สู้ๆนะครับ อ่ะมาพูดถึงดาวโจนส์เราดีกว่า ดาวโจนส์เรานะครับ เด่นนะครับ1 2 3เน้นที่1นะครับ1อะไร1 6 6 1 1 7 7 1 1 8 8 1 1 9 9 1 1 4 4 1นะครับ ส่วน2ก็2 6 6 2 2 7 7 2 2 8 8 2 2 9 9 2 2 4 4 2นะครับ ส่วนตัวรองคือ3นะครับ รอง3นะครับ3ใครจะเอาตัวรองไปก็ได้ เน้นที่1ก็แล้วกันนะครับ1 นะครับ ลอง2 2วิ่งก็ได้นะครับ ลูดก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับ ครับ แล้วก็มาชมอันนี้กันที่ขายนี่มันมีอะไรบ้าง เด่นนะครับ1 2 3นะครับ ขอเน้นที่1นะนะครับเน้นที่1 1 6 1 7 1 8 1 9แล้วก็1 4นะครับ ส่วน2ก็2 6 2 7 2 8 2 9 2 4นะครับ ตัวรองคือ3นะ ตัวรองคือ3แล้วคราวนี้ เน้นทางนี้นะทางนี้นะครับ ครับ ส่วนตัวรองน่าจะเอาทางท้ายนะ ต้อง3ถ้าไม่มั่นใจในคู่เจาะก็เอา1กับ2รูดเลยนะครับประมาณนี้นะครับหุ้นดาวโจนส์เช้านะ ออกตี 3นะครับวันนี้ก็สิ้นเดือนพอดี นี้นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับ แนวทางก็มีตามนี้แล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านได้เฮได้กรี๊ดนะครับตี 3นะโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ